เออตั้งพักไว้ตรงอย่างนั้นแหละ เอาด้านเนยลงก็ได้มั้ง เออ ด้านเนยลงพัก เอออย่างนั้นน่ะหันหมุนด้านเนี้ย
ทานอะไร
ขนมปังนั่นแหละ อันนู่นน่ะ นั่นแหละ เออ ใช่ เพราะเนยด้านนี้มันไม่ค่อยนู้นเท่าไหร่
มีฮอดน้ำกระดิ่งมาด้วยนะไฟไม่ค่อยแรงพอดีเลย
ก็พอดีพอดีไง ไฟปิ้งไง
โอ้ยเย็นมากเลย วันนี้นะครับ พบกับคุณตาท่านหนึ่งนะครับกำลัง
ตาปู่
กำลังนั่งนะครับ นี่นะครับ
ไส้กรอกนะครับ วันนี้เรามาปิกนิกกันอยู่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับ
เป็นลุงไส้กรอกนะครับ
ได้ไหมเอาสิค่ะ
เออ ก็เก๋อยู่นะ
นะ
ก็เก๋อยู่นะ
ต้องมีหมวกใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกดูให้ได้พลิกให้ได้
โอ้ยพี่ให้ดีไหม พริกให้กดหนึ่ง
มาค่ะครับผมนั่นเอ๊ะทำไมไม่ล่ะเมื่อวานก็สั่งครับ
เอี่ยวเร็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 วสิไม่แล้วข้าจะเดินแบบอยู่นั่นแหละ
สนใจไส้กรอกไหมครับ
ขาดขาดอันนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าจะ ถ้าจะรีวิวอะ
เดี๋ มายังไงฮะ อุ้ยไส้กรอก กาแฟ Moka ที่นี่เลยครับอ่างเก็บน้ำธวัชชัย ไม่เดี๋ยวมั้งเนี่ย
ฮอทดอกไม่ใช่ไส้กรอก
น่าไง ไม่พลิกให้ด้วยเนาะ นั่งเบิ้งซื่อๆเลยมันนั่งเบิ้งซื่อๆเลย น้ำมือน้ำ
ใหม่เลยขนาดเราเปียกออกยังใหม่
กูเขามัวแต่ปีนขึ้น
มันต้องพลิกอัน ไฟมันแรง
เอ้า หนูอยู่ไกลไฟบ่ได้ตัว
แต่
แม่น
เจ้าต้องไม่ใส่หมวก
คนมันร้อน
ผู้สาล่างรถขึ้นตะตีตะหกโมง
กูลุกขึ้นมาล้างหยังก็เว้นแต่
โอ้ครูไปแลนตีสี่
ไปใส่ครู
ไปแลนตีสี่ไหม
ไปแลน
เออ
น้ำน้ำ
นี่นะครับ เจ้าของร้าน Moka
กับลูกค้าครับ มาปิ้งกินกันเองหลังร้านแล้วครับ
ลูกค้า VIP มาทุกวัน
ล่าสุดเรา VP กับ Moka ครับจำ MOU กันเรียบร้อยครับ
ของไทยนะครับ ไม่ใช่ของฝรั่ง
ปูเป้ง
ไม่นิดหน่อยแต่ก็รสชาติใช้ได้ไหมผู้ชม
ใช่ครับฮอทดอกครับยังไงก็กินได้
ฮอทดอก หมูน้อย ไม้เท่าไหร่ ขายไหม ขาย ขายไม้ไม่ใช่ขายฮอทดอก
โอ้ย
วันหลังเราเอาไก่ฟางมาเนาะผู้ชม
ไง
มือบ้านก็สิเอาปลา มือนี้ก็สิเอาไก่
เพราะว่ามีเฟืองเลย
เฟียง
อย่างเพียงเลยเฮาฟอยเฮาก็มีแหม
อ๋อ เฟียงค่ะเจ้า
โอ้มีคนมาถ่ายรูปร้านกาแฟด้วย ผู้จัดการร้านเขาอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้
ผม
เป็นหยังคือไม่กินใหม่ๆล่ะหึ
เราเราเรา เราจะมีบริการให้เช่าเตานะครับ ถ้าใครสนใจเช่าก็เช่าได้ครับ
รับอะไรไหมคะ
มันยาวโพดเอา เราต้องเอาแค่ตอนเดียวพอแล้ว
ไม่มันเบิด
ก็พอที่ยังเสร็จแล้วก็
นั่นไงจานมีจานไหมไหนแล้ว
เป็นหยังกู
จะกัดหรือจะเลีย
โอ้ยทำใหม่ดีกว่า
สุกหรือยังนี่ไม่ใช่ไหมหรอ
รออีกสักหน่อยครู
น้ำเกิดเมษาเหมือนครูใช่ไหม
ใช่ครับ
วันที่อะไร
สิบเก้า
วันนี้ยี่สิบสามเกิดก่อนเนาะแก่ก่อน
อ้าว หนูจะสิบแปดแล้วนะครู ครูมีอะไรแนะนำไหม
อย่าเครียด ถ้าเครียดจะ
จะอะไร
จะเครียดมันจะแก่
อ๋อ ครูคิดฮะ
ครูสามสี่แล้ว
อ๋อ
พยายามไม่คิด
อ๋อ ครูว่าปู่สมอายุเท่าไหร่
ยี่สิบกว่าไหม ใช่ไหมปู่โสม
สามสิบครับ
เหรอ เอาเป็นน้องครูอยู่สี่ปีด้วยนี่
ผมเกิดสามห้าครับ
เราเป็นอมตะ
เราหน้าเด็กเราหน้าเด็ก เราสายธรรมะสายธรรมะจะหน้าอ่อนเยาว์อยู่แล้วครับ
บอค่ะ เห็นตัวปัญญาอ่อนมากัน
เอาสีเฝ้าเท่าไปใส่ จุดหมายปลายทางก็อยู่ในโรงเหมือนเดิม จังหวะเครียดก็เครียดครับ จังหวะบ่เครียดก็นี่นะครับคำๆครับ ปั่นจักรยานเลาะทงเนี่ย
ครูเป๊กว่าบ้านหนูไกลไหม
ไกลไกลมาก ๆ เลยครูขับมอไซค์ไปป๊าดยามเลยสิฮอด
แล้วผมปั่นจักรยานหลงทางพร้อมเนี่ยครู่
เขาเรียกว่าเป็นการวอร์ม
ลงมาหอดทีละแล้วเลี้ยวหัวกลับ
ไม่ครูตอนตอนตอนครูมาสมาใช่ไหม ไปไปตรงนี้เลี้ยวเข้าซอยตรงนี้ไม่ได้ไปทางบ้านบ้านไผ่ใช่ไหม
เอาไปเสิร์ฟพี่ปอย บอกพี่ปอยมาถ่ายรูปเราหน่อยโมถ่ายรูป
พอนะ พอนะ stop นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย